ว <Bye>, ันวนี้เฮามาพอก,กันอีกแล้วเนะาะตอนบายๆมีบักม่วงกวสอคันรายการคลิปสั้นๆแต่ว่าอยากดูดแก้มบักม่วงโซ่นะ <laughs> ประมาณนั้นมาเด้อมาเด้ออือันโมเมนยำนี่โบ <c oughs> ได้กินเด๋ยไปจอด ช่วงนี้เนี่ยกินถุงมือแต่ว่าบมได้อดกินมืดทิศนี้แล้วก็คือซีเมืดแบบงวงแต่ว่ามืดแต่บางวงกสอได้บางวงอื่นยังหลายน้ำหนักต้องขึ้นสองโลแหละนี่นี่ข้าวเหนียวเด้อนี่ใส่ข้าวเหนียวว้าว ข้าวเหนียวแย็ดข้าวเหนียวแย็ดข้าวเหนียวต้องกินแบบนี้จังได้อารมณ์จานขึ้นมาจานขึ้นมาอืมอันนี้ขายก้อนข้าวเหนียวหมักงวงขายข้าวเหนียวหมักมวงมีกะทิพร้อมอันนี้ตุ้ยหน่อยก่อนแต่เพิ่งนสภาพควรกินแล้วเพื่อนน่าเพื่อนน่าเสื้อถือ เขาไม่ยังังเขากินแนวตุ้ยหน่อยเขากับกินได้หลายตัวเขาเอากินแนวตุ้ยเขากินได้หน่อยอ <c oughs> หัยอมห่วนี้ตบง่ายหนึ่งเดียวเจ้าจัดไปอันนี้สุดท้ายแล้วพอไหวแล้วมือนี้ <c oughs> นอนบางสภาพนอนตื่นขึ้นมากิ่นต่ <c oughs> อกิ่น ดีความสุขอยู so ่บ้านเฮาไออยู่ช่วงกักต uh ัวโควิดเนาะได้ซัมมี่กะนีนได้ซัมมี่ก็โอเคแล้วเนาะโอเค นีสุดท้ายะละมองพืดีส่มบ้านมันแซ่บมะมกวงกอสโอเคจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้โอ้โหโอกล้องาจจะปาดมาให้ก็เห็นค่ะก็เห็น ม,ม,มีต้นยูเหิอนอันนี้ซื้อมาไปตลาดแต่มีต้นยูเหินมันาวากโลนมันโบรานหวานละกินได้หวานนิดนึงแต่ว่าต้นนี้น่ะมันสุกคาต้นก็นกินได้หั่นปลาเม้นเมื่ออื่นมื่อหนึ่งมันที่หวานขนาดเลยอโอเค คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะลาไปแต่เพียงเท่าน,นี้เ๋ยวกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ใดเดอ้อสบายดี